บริการฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ฟรี ห้า ปีค่ะ ห้องโดยสารที่ว้าวในรุ่นของ บี เอส ยู วี
ราคาไม่ถึงล้านออปชั่นจัดเต็ม สวัสดีครับ ผม ไอ แอม โอโซน และ
I am การ์ตูนค่ะ
จาก Great Wall Motor ชอเอราวัณกาญจนบุรีครับ วันนี้ผมอยู่กับเจ้าโจไลออน และจะไปทดสอบสมรรถนะความสะดวกสบาย และความปลอดภัยของเจ้าโจไลออนกัน ตามมาครับ
ตอนนี้นะคะ I am การ์ตูนกับ I am Ozone นะคะกำลังทดลองขับเจ้าโจไลออนคันนี้นะคะ แล้วเราก็เปิดซันรูฟด้วย พี่โอจะพาเราไปไหนคะ
วันนี้เราจะไปสถานที่ท่องเที่ยว สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาถึงจุดมุ่งหมายที่เราได้ตั้งใจมา คือริมน้ำของกาญจนบุรี ซึ่งที่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยว และมีบรรยากาศที่สวยงาม เราขับมาพร้อมกับเจ้าโจไลออนคันนี้ ที่บอกถึงคุณลักษณะสามอย่างเด่น ที่เราต้องซื้อต้องมีต้องมีและต้องหามาใช้ นั่นก็คือหนึ่งเลยในเรื่องของสมรรถนะการขับขี่ ข้อที่สองก็คือสมรรถนะทางด้านความปลอดภัย และข้อที่สามก็คือด้านความสะดวกสบายที่เจ้าโจไลออนมีให้คุณลูกค้า
ค่ะ แล้วก็พบกับไฟ Daytime Running Light นะคะ กับเจ้าโจไลออนนะคะ พร้อมกระจังหน้าแม็ก Star Matrix นะคะ ให้ความหรูหรากับเจ้าโจไลออนนะคะ และยาง สองสองห้าทับห้าห้า นะคะ อาร์ สิบแปด ของเรานะคะ เป็นล้อแม็กที่ two-tone และสวยงามมาก ปรับเบาะของผู้ขับขี่นะคะ เราสามารถปรับได้ หก ทิศทางนะคะ เดินหน้าถอยหลังนะคะปรับขึ้นปรับลงนะคะ แล้วก็พนักพิง พนักพิงขึ้นและลงนะคะ พวงมาลัยที่เรียบหรูของเจ้าโจไลออนคันนี้นะคะ จะมีแผงควบคุม cruise control และแผงควบคุมที่หน้าจอ เอ็ม ไอ ดี ตัวนี้นะคะ ทำให้ลูกค้าสะดวกสบายในการขับขี่ค่ะ หน้าจอ เอ็ม ไอ ดี ตัวนี้นะคะ สามารถบอกถึงค่าพลังงานในตัวรถนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่าของน้ำมัน ค่าของพลังงานไฟฟ้า และค่าของลมยางได้อย่างครบครันเลยนะคะ ค่ะ แล้วเราก็มาดูตรงฝาถังน้ำมันกันนะคะ กรณีที่เราจะเปิดฝาถังน้ำมันนะคะ เราต้องปลดล็อกกับตัวรถก่อนนะคะ ปลดล็อกประตูรถก่อนนะคะ เราถึงจะเปิดฝาถังน้ำมันได้แต่นี่ค่ะ ปลดล็อกแล้วนะคะ ตามนี้เลยค่ะ
ครับ เรามาดูในส่วนของฝาปิดท้ายของเจ้าโจไลออนคันนี้ว่ากว้างขนาดไหน เดี๋ยวเรามาชมกันครับ นี่คือภายในของเจ้าโจไลออน ด้านหลังซึ่งมีความกว้างความจุอย่างมากเลยนะครับเมื่อเราพับเบาะเราจะรู้สึกว่ากว้างขึ้น จะเห็นได้ว่านะครับมันเป็นระนาบเดียวกันเลย สามารถบรรทุกหรือขนสินค้าหรือสัมภาระที่เราจะไปปิกนิกได้เป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นเจ้าโจไลออนรุ่นนี้เหมาะกับคุณลูกค้าเป็นอย่างมาก ส่วนโหมดในการขับขี่นะครับเราสามารถ ควบคุมการขับขี่ให้ประหยัดหรือสปอร์ตเหมือนรถแข่งหรือการใช้ในเมืองให้สังเกตรูปตรงนี้นะครับ ถ้าเรานี่คือโหมดมาตรฐานถ้าโหมดประหยัดน้ำมันให้เรากดตรงนี้นะครับรูปก็จะเป็นใบไม้ลักษณะนี้นะครับถ้าเราอยากใช้ความเร็วนะครับให้ตอบสนองการขับขี่ให้เรามาที่โหมดสปอร์ต ก็จะขึ้นเป็นลักษณะลักษณะของรูปรถตัวนี้นะครับ แต่ถ้าเราเอาในกรณีแบตหมดทำยังไงอ่ะพี่การ์ตูน
แบตหมด
อ่า
นี่ไง
อ๋อมี wireless charge ในเจ้าโจไลออนนะครับให้คุณลูกค้าด้วย ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับสะดวกสบายมากไม่ต้องมาหาสายชาร์จเสียบ
สวัสดีฮาวาว
ค่ะ ฉันฟังอยู่
เปิดซันรูฟ
กำลังเปิดซันรูฟ
นี่คือความสะดวกสบายของเจ้าฮาวาโจไลออนรุ่นนี้นะครับ สามารถสั่งการด้วยเสียง และสามารถสัมผัสโดยการปรับด้วยคุณลูกค้าเองได้เลย แล้วพบกับเราสองคนผมไอแอมโอโซน
ไอแอมการ์ตูนค่ะ
แล้วพบกันที่ Great Wall Motor ชอเอวัน
กาญจนบุรีค่ะ
ครับ
เชิญสัมผัสตัวจริงและทดลองขับรถใหม่ ได้ที่ Great Wall ชอยตะวันกาญจนบุรีนะคะ
มาพบกับโจไลออนคันนี้ แล้วคุณจะคุยกับเขารู้เรื่อง มาเป็นครอบครัวฮาวาโจไลออนด้วยกันนะครับ พบกับคุณการ์ตูน
แล้วพบกันนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย